คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาเที่ยว ตลาดไทยลาว บึงกาฬอีกครั้งหนึ่งนะครับบ่าวบึงกาฬมาเที่ยวตลาดไทยลาว นะครับ วันนี้ คนก็เยอะเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม คนเยอะเหมือนเดิม ตลาดสองฝั่งโขงหรือตลาดไทยลาวเนี่ยนะครับ วันนี้เป็นวัน วันศุกร์นะครับวันศุกร์คนก็เยอะเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวบ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมเข้าไปข้างในเลยมาไปกับบ่าวบึงกาฬเลยท่านผู้ชม นี่เลยครับ ตลาดไทยลาว มาเมื่อไหร่ก็จอแจเมื่อนั้นแหละครับ ตลาดไทยลาว ตลาดสองฝั่งโขงพ่อค้าแม่ขาย ยิ้มแฉ่งเลยครับ ขายได้ขายดีนะครับ ขายดีมากๆเลยว่างี้นะครับ ถามแม่ค้า ขายได้นะครับ ถ้าเงินดิจิตอลออกเมื่อไหร่เนี่ยโอ้ยิ่งจะขายดีกว่านี้เป็นสิบสิบเท่า แต่อันนี้ ขณะนี้ก็ยังว่าขายได้นะครับท่านผู้ชม ตลาดสองฝั่งโขงตลาด ไทยลาวนะครับ พ่อค้าแม่ขายจะ มาจากฝั่งประเทศลาวนะครับ ก็มาเยอะนะ ก็เอาของกินน่ะนะครับท่านผู้ชมก็ของ อ่าเป็นพืชผลทางด้านการเกษตรมาจำหน่ายนะครับ มายัง ก็ราคาไม่แพงนะครับ บ้านเราก็สะดวกซื้อกันนะครับ มาจากฝั่งประเทศลาวนะครับ ตลาดสองฝั่งโขง ตลาด ไทยลาวนะครับ ไทยลาวตั้งรัก ไทยลาวชื่อชาง <laughs> นะครับ ภาษาจีน จีนกลางนะครับ ไทยลาวชื่อชาง ไทยลาว ชื่อชาง นะครับ ภาษาจีนแต่จริงเขาบอกว่าไทยลาวตั้งรัก อ่า อีเซ็งลี่เนาะ อ่า นี่ ช่องเหยียนนะช่องเหยียนอีเซ็งลี่เลยอ่ะ โอ้ ขายดีมากๆเลย มีแต่ของอยู่ของกินทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชมนี่เลยของพ่อค้าแม่ขายจากฝั่งประเทศลาวนะครับ เอาของอยู่ของกินมาซื้อมาขายกันนะครับ ก็ขายได้นะครับ ราคาไม่แพงก็ขาย ก็ขาย ถ้าเป็นของประเทศไทยราคามันจะแพงหน่อย ถ้าเป็นพืชผลการเกษตรนะ แต่ว่าถ้าเป็นของฝั่งประเทศลาวขายไม่ เขาก็นำมาขายไม่ ขายไม่แพงนะครับ เดินไปเรื่อยๆก่อนครับท่านผู้ชม วันนี้วันศุกร์ที่สิบเก้านะครับเดือนกุมภานะครับเดือนมกรานะครับ เดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแล้วนะครับท่านผู้ชม โอ้คนก็ เยอะนะครับ เดี๋ยวบ่าวการจะซื้อ อาเซียงเจียวไป จะหน่อยนะเซียงเจียวคือกล้วยนะครับ สีเหลืองอลามงามแท้ๆเมื่อกี้เดี๋ยวจะเดินกลับมาซื้ออีกทีหนึ่งเดี๋ยวเดินไปก่อนนะครับ อ่าเซียงเจียวนี่เลยโอ้นี่ครับ ถุงละ ยี่จับยี่จับพวกอ่ะ อีบอังกุยดา อาเชียงเจียวมาจากฝั่งประเทศลาวไหมล่ะนะครับ ถุงละกี่จับพวก ถุงละยี่จับพวกเนาะ นี่เลยครับตลาดไทยลาว ก็มีทุกอย่างคุณอยากจะได้อะไรของกินของใช้มีมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ก่อนเมื่อสมัยก่อนถ้าพี่น้องสองฝั่งโขงพี่ พ่อค้าแม่ขายจากฝั่งประเทศลาวนะครับ ถ้า พรุ่งนี้วันนี้สมมุติว่าวันนี้วันนี้วันศุกร์เขาก็มาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับเอาของมาขายแต่เดี๋ยวนี้ไม่แล้วครับ ไปมาสะดวก มาวันศุกร์เลยมาตอนเช้าเลยครับท่านผู้ชมมา มาถึงนี่เรือก็ออกแต่เช้านะครับแปดโมงครึ่งก็ถึงแล้วตลาดนะครับเขาไม่ได้นอนเหมือนกับสมัยก่อนสมัยก่อนก็ต้องขนข้าวขนของมานอนนี้ได้คืนหนึ่งพรุ่งนี้เช้าก็ขายเดี๋ยวนี้ไม่แล้วนะครับ เอาลงเรือมาแต่เช้าเลยวัน วันศุกร์แน่ๆนะครับวันศุกร์ลงเรือมาแต่เช้าก็ เอามาขายกันมาขายตลาด ขายเสร็จก็กลับนะครับแป๊บเดียวเขาก็ขายได้นะครับ เป็นของอยู่ของกินคนไทยก็ ช่วย สนับสนุนนะครับสนับสินค้าทางด้านการเกษตรทั้งฝั่ง ประเทศลาวพี่น้องชาวลาวก็มาขายกัน ทุกอาทิตย์นะครับ นอกจากจะมีที่ บึงกาฬแล้วที่โพนแพง รัตนวาปีก็มีตลาดไทยลาวเหมือนกันนะครับนั่นจะเป็น ตรงข้ามกับเมืองท่าพระบาทนะครับรัตนวาปีก็อยู่ตรงข้ามกับเมืองท่าพระบาท สปปลาวนะครับทางโน้นก็คึกคักเหมือนกันนะครับเดี๋ยวบ่าวบึงกาฬ ไปเที่ยววันไหนจะเอาภาพมาฝากแฟนคลับให้ดูได้ชมกันตลาดไทยลาวที่ เปงจานตำบลเปงจานอะไรเนี่ยนะครับ ที่รัตนวาปีคนก็เยอะพอๆกับอันนี้เลยนะครับ คนวันนี้ก็พอสมควรนะครับคนเยอะพอสมควรเลยโน่นเลยเต็มถนนไปหมดเลยทั้งรถทั้งอะไรนะครับ